โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาสอนวิธีการเปลี่ยนกรองเป็นกรองอากาศของเครื่องยนต์นะฮะ อันดับแรกเลยก็คือเปิดกระโปรงรถขึ้นมาก่อนเลย กรองอากาศเครื่องนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยที่ลมเข้า และนี่นะครับก็จะเป็นกรองอากาศแท้ห้างนะครับของ Honda ก็จะมีหมายเลขนะครับต่างๆ แล้วก็เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สั่งมาจาก milework dot com นะครับ ราคาถูกมากๆเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู เปลี่ยนเองไม่ยาก ก็สำหรับรถรุ่นนี้ Accord G เก้า นะ มันจะมีสลักอยู่ สองที่ด้วยกัน สามที่นะครับ คือตรงนี้ อ่ะ กดตัวนี้ลงก่อน อ่า แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึงนะครับ ด้านในตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึง แต่นี้มันไม่ได้ล็อกไว้นะครับ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเราก็ดึงมัน ดึงมัน แข็งนิดนึงนะฮะ ใจเย็นนะครับทุกคน ออกแล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะครับ นี่ ออกมาให้ดูเลย นี่นะครับ หน้าตาของเจ้ากรองอากาศกรองเครื่องนะ โอ้โห ยังเคอะดูดิ เห็นไหม มันตันหมดแล้ว แล้วมันก็มีคราบเป็นน้ำมันด้วยนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ย เนี่ย เนี่ย มัน มัน มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันทำให้เครื่องไม่วิ่งด้วยตัวเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ไหนหันหน้าตรงกันเหมือนกันละ หันด้านนี้ นี่ ให้มันตรงกับล็อก ให้มันตรงกับนี้นะครับ หันด้านนี้ ปึ๊บ เพื่อให้มันใส่เข้าตรงกันพอดี ตรงข้างล่างมีขาอยู่เห็นไหม มีขาอยู่ อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ก็ตรงนี้นะครับ ต้องใส่ให้มัน ให้มันจุ๊บเข้าไปพอดีนะ ตัวยางอ่ะ มันจะได้แบบ ไม่มีฝุ่นเข้าไปในระบบเครื่องยนต์นะครับ อ่า เนี่ย ใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิม อ่า เอาลงตรงนี้ แล้วก็ดันให้มันเข้า เข้าล็อกเนี่ย เห็นไหม ดันเข้าล็อก ปึ๊บ แล้วก็ล็อกตัวนี้ แล้วก็ล็อกตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อย เห็นไหม ง่ายนิดเดียว